ช่วยกัน หนักนิดเบาหน่อยอะไรก็ว่ากันไปช่วยกันไป ก็ให้ พยุงกันไปเรียกว่าพยุงกันเดินให้เดินไปได้ให้ก้าวไปได้ วัดก็เป็นกำลังอย่างหนึ่งโยมพุทธบริษัทก็เป็นกำลังอย่างหนึ่งตั้งสมบัติตั้งรักษาการก็ตั้งไม่ค่อยจะได้ หามาได้ก็ไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจฝ่ายนี้จอบฝ่ายนู้นก็ไม่จอบเอา ว่าตายใหญ่แล้วยังมันจอบทั้งสองรา นั่นนะเคยแต่ว่าอาจารย์มันจะไปบิณฑบาต ก็บอกว่าโยม ไอ้วัดเรานี่มันลำบากเหลือเกิน ถ้ามันลำบากเรื่อกัน ไอ้คนนี้เป็นสมภารมันไม่บวช ก็พอฟังพอจะฟังออกไหม แต่แล้ว พูดไปอย่างนั้นแต่แล้ว ถ้าโยมไม่ไปพูดต่อโยมไม่ต้อง วันพระพระไปเทศน์พระเทศน์วันพระ เงินบูชากันเทศได้สัก40-50 บาทโยมเก็บหมดเอาไปใส่บัญชีเราเก็บไว้เป็นของสงฆ์นั่นแหละ แต่มรณภาพลง นี่ ทั้งส่วนของคณะสงฆ์เจ้าคณะอำเภอซึ่งเป็นตัวหลักอยู่ในการจัดการจัดงาน ทางรักษาการเจ้าวาดก็เป็นตัวหลักแทนเจ้าคณะอำเภอ คนทำงานไม่มีใครที่จะไม่มีใครที่ไม่ถูกเขาว่าหรอก นี่หลวงพ่อที่ เจ้าอดีตเจ้าวาดท่านมรณภาพไป ผู้เทศเนี่ยก็รู้จักกันแต่ไม่ได้คุ้นเคยอะไรมากแต่เคยมาเทศมาอะไรก็มาเจอกับท่านอยู่หลายๆครั้ง เพราะที่วัดแห่งนี้ ก็เป็นอยู่หลายช่วงในช่วงหนึ่งเป็นมหานิกายในช่วงหนึ่งเป็นธรรมยุทธ์นี่โยมถ้าโยมจะถามว่าเป็นธรรมยุทธ์ตอนไหน ก็ตอบว่าเป็นตอนที่ตาหลวงจันทร์มาอยู่ แล้วตาหลวงค้อนมาอยู่ นี่ตาหลวงจันทร์มาอยู่ก็จันทร์ไปจันทร์มาไม่เท่าไรจันทร์ก็ดับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นมาในอดีต ที่ ในสมัยที่ตาหลวงจันทร์มาอยู่ตาหลวงค้อนมาอยู่นี่ ยุคนั้นเป็นยุคที่เริ่มก่อสร้างโรงครัว นี่หลวงปู่เป็นประธานมาทอดผ้าป่าด้วยอะไรด้วยก็มาช่วยกัน ให้เป็นที่พึ่งทางจิตทางใจของโยมกันแล้วกัน นี่มันอย่างวัดต้นยาง วัดต้นยาง ก็ อยู่ๆสมภารก็มรณภาพไป นี่ เจ้าคณะอำเภอบอกว่านี่วัดนี้เป็นตำหนักของธรรมยุทธ์มาก่อน นี่ผมมีไหวอาจารย์กลับเป็นธรรมยุทธ์ได้ไหมผมบอกว่าผมไม่รับ ไม่รับทำไปเถอะ ตามหลักฐานเป็นอย่างนั้น ก็จะร้างไปในช่วงหนึ่ง แล้วก็หลวงปู่แสง ก็ส่งพระไปอยู่โยมก็มาหาแล้วส่งพระไปอยู่ พอส่งพระไปอยู่ อยู่ไปอยู่มานี่ในยุคนั้นมันยังแร้นแค้นอยู่การเป็นอยู่ บอกว่าท่านมาอยู่ระยะมันรางนะตารางผู้บอกกลับเหล่า ก็ทราบข่าวตอนหลังว่าหลวงพ่อรูปนั้นก็น่าจะนิพพานแล้วแหละ พอตอนที่ทำหนังสือเอกสาร ให้ตอนนั้นผู้เทศยังเป็นเลขาจังหวัดอยู่พลากรยาก ยอมรับว่าคณะธรรมยุตหาพระที่จะเป็นสมภารหายากกว่าของมหานิกายที่ ของมหานิกายวัดเยอะพระเยอะ แล้วก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันพระมาเป็นสมภารพระมาเป็นสมภาร เพื่อให้ ก็ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องให้โยมทุกคนชอบใจนะ ไม่ต้องคิดว่าโยมทุกคนชอบใจ แต่ถ้าหากว่ามาอยู่แล้ว มีอะไรเป็นข้อครหาเกี่ยวกับพระวินัยก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจของคณะสงฆ์เหมือนกัน นี่ ทุกคนทุกแห่งถ้าเราช่วยกันประคับประคอง วันนี้ยังวิ่งไม่ได้ก็ให้เดินได้เถอะ เดินเร็วไม่ได้เดินช้าๆก่อนก็ได้แต่ประการสำคัญคือไม่ถอดใจ ไม่ถอดหมายปลายทางได้วันนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ถึงเดือนหน้าก็ได้นี่ก็เรียกว่ามีกำลังใจในการที่จะ ร่วมกันจัดเพื่อเป็นการบูชาคุณของระเบียบเรียบร้อย ผู้เทศเองได้ทราบข่าวมาตั้งก่อนจากนี้ ก่อนจาก ก็ตั้งแต่มรณภาพใหม่ๆแล้วก็ มีภารกิจอยู่ ติดไปประชุมอยู่ที่ ก็เรียกประชุมพระอุปัชฌายะทั่วประเทศของคณะธรรมยุตผู้เทศเคยถามนะ ถาม พรรคพวกกันที่เป็นมหานิกาย ถามว่า นี่ถามจริงๆว่าท่านว่าตอนท่านบวชท่านรู้ไหมว่าท่านบวชธรรมยุตบวชนิกาย นี่ถามอย่างนี้ ว่าประธานนี่รู้หรือไม่รู้ผมไม่ถาม แต่ผมเองผมไม่รู้ เป็นมหานิกายแต่พอบวชแล้ว มันก็มารู้ในตอนหลังว่าสังกัดมันมีสองอย่างว่าคือธรรมยุตกับมหานิกายก็ไม่ได้แตกกันเลย ก็นี่แต่โยมความเทศกันมาทุกคืนทุกคืนทุกคืนก็ถูกกันหลายกันแล้วโยม แต่โยมใส่กันเทศ เขาใส่กันโมนากันเทศทุกกันทุกกันกันละ20 บาท20 บาทก็ถูกกันเป็นร้อยแล้ว นี่ แต่ไม่เป็นไรตาหลวงอยู่รูปหนึ่งแกพูดแบบตลกตลก แกว่าแกไปพักอยู่ที่วัดวัดหนึ่งนะไปขออาศัยที่วัดวัดหนึ่งไปพักไปนอนที่นั่น บอกว่าเป็นไงสบายดีบ้างบอกสบายอะไรแต่ก็ไม่ได้รับเลย อ๋อ แกว่าแกไปนอนที่ศาลาไม่ได้รับเลยทั้งคืนถามว่าทำไม แกบอกว่าใบ20มันคุยกันในตู้บริจาคนั่น ในตู้ทำไมในตู้บริจาคนั้นใบ20มันคุยกันยังไง มันพวกมากกว่าเพื่อนใบ20มันในตู้บริจาค นี่ตู้นี้ไม่รู้ว่าใบ20มากหรือเปล่า นี่ท่านบอกว่าตู้ในตู้บริจาคมันใบ20เยอะมีพวกมาก ใบละ100ใบละ500ใบละพันนี้มีไม่เท่าไรหรอก สู้ใบ20ไม่ได้ ในวันนี้ก็ได้ยกเอา หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส โดยยกเป็นคาถาบาลีว่าเซโลยถาเอกคโนวาเตนะนะสมิรติ เอวังนินทาปสังสาตุนะสมินชันติปันดิตา แปลเป็นภาษาไทยว่าภูเขาแท่งทึบย่อมไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมฉันใด บัณฑิตชนก็ไม่หวั่นไหวในเพราะสรรเสริญและนินทาฉันนั้น อันที่จริง เรื่องอย่าง